สวัสดีค่ะ สำหรับหลักสูตรนี้นะคะ เราจะได้เรียนรู้วิธีการสื่อสารภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาตินะคะ ซึ่งจะเหมาะกับผู้ที่เป็นอาสาสมัครนะคะตำรวจท่องเที่ยว บุคลากรทางด้านศิลปะวัฒนธรรม และเครือข่ายทางด้านศิลปะวัฒนธรรมค่ะ โดยใน EP แรกนะคะ เราจะได้เรียนรู้วิธีการสื่อสารที่เป็นการแนะนำตัวเองและแนะนำผู้อื่นค่ะ ส่วนเนื้อหาสาระจะเป็นยังไงไปติดตามคำศัพท์และสถานการณ์จำลองได้ใน EP นี้ได้เลยค่ะ
Hello everyone, my name is Joma Cordova, and today you are going to learn the different vocabularies in this EP. Name, name. Spell, spell.
Hi, what is your name?
Hello, my name is John.
How do you spell that?
That is John. What is your name?
My name is Adisak. A D I S A K.
Glad to meet you, Adisak.
Nice to meet you, John. John, I would like to introduce my friend Jack and Dear. Meet my new friend John.
Hello, I'm John. Pleased to meet you.
My name is Jack.
And I am Dear.
I'm pleased to meet you.
ค่ะก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ คงจะได้เนื้อหาสาระพอสมควรในเรื่องของการแนะนำตัวเองแล้วก็แนะนำผู้อื่นนะคะ อย่าลืมกลับไปฝึกฝนคำศัพท์นะคะ แล้วก็พูดสถานการณ์จำลองบ่อยๆนะคะ เราจะได้นำมาใช้ได้เมื่อเวลาที่เราต้องสื่อสารภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาตินะคะ และใน EP ถัดไปนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนเบอร์โทรแล้วก็แลกเปลี่ยนอีเมล เนื้อหาสาระจะเป็นยังไงไปติดตามได้ใน EP ถัดไปได้เลยค่ะ